สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ วันนี้พาย่าพามานานะคะ นาห้วยลึกนะคะ เปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แดดคักค่ะ ตอนนี้เที่ยงพอดี
โอ้น้ำแห้ง
ไปจังไดเบะ มาเบิ่งน้ำ มาเบิ่งปลาเด้อค่ะ สระลุงพลไปจังไดเนาะสระลุงพล อีหยังอันนั้น
ก็เออมาใส่นี่
เปิดเบิ่ง ระเบิดบ่ แดดคักแดดคักหมวกกับบมาเบะจะระวังเลยมันสั้นดีดีว่ะ
หัวแหง
มาเบิ่งอันน้องสระลุงพลเด้อค่ะ ดูนะน้ำแห้งลงหลาย
เออ
คือเงียบแถวบ้านนี้ เบะว่ามาเบิ่งสิมาตึกสะดุ้งมันสิมีปลาป่ะ เปิดเบิ่งอหย่างอะเออหัวอาหารดีๆ ปลานี้มีอยู่บ่ ปลา คือเงียบแถวละบ้าน
เบิดระบบ
มีอยู่ มองได้สันที่ลุงเสือชวนมาอันตึกสะดุ้ง
โอ้ยห้ามไม่
บ่
กระเดี่ยว
เออจังไปเบิ่งมองนั้นอีก
เขามาติด
ย้อนลงไปเห็นหยังบัดนี้ขานะ
ย่างได้กิน
เกิบรุดลงไปน่ะก็เอาบ่ได้อีกแล้วบัดนี้
ปลาตะเพียน
หลายอย่างอยู่ป่าที่ลุงจิมมี่เพิ่นเอามาลง
น้ำนี่
เห็นโตมันอยู่บ่เบะ เจ้าเห็นโตมันอยู่บ่มันใหญ่อยู่บ่ อันดิ บ่ใหญ่ นี่ปลาซิวพุ่นนี่น่ะเบะ
โอ้ยมันก็ธรรมดาแล้ว ธรรมชาติเนาะไม่ได้เลี้ยง
ปลาธรรมชาติ
มันเพิ่งจะมา ให้กิน
เห็นอยู่บ่เห็นตัวปลาอยู่บ่
บ่ มันได้เห็นอยู่
ตัวใหญ่อยู่บ่
ปลาตำปลากุรามนี่ ไปไป กินมาก็เฟื่องใส่ไข่ใส่ ฝนแบบ
ปิดฝาไว้อยู่แล้วบ่เป็นหยัง
เอาเฟื่องมาให้มันสดนะ เข็งหน่อย อุ่นเมา
เตรียมคู่ทางมาสิไปใส่
เดี๋ยวไป
ฮะ
หน้า สวน
ไปสวน
เออไปพัก
มาดู
น้องมันไปทำ
นี่ที่เฮามางมปีที่แล้วนะ ยังบ่แห้งตัวนี้บ่เพิ่นมาตึกแห่นะ
เป็นว่าก็ ต้นนี้ปกติอยู่
ตึกเมื่อนั้นลุงเสือตึกอยู่นี่ล่ะ
นี่ก็มาปลาเข็งปลากิ้วเพิ่นว่า เออแต่ว่าส่วน
ปีที่แล้วเฮางมอยู่นี่ล่ะ
มาเพิ่นว่า
ยังบ่แห้ง
มาตึกปลาคอน้อยกระปอกแกะแวปลาซิวกับปลาเข็ง
ปักซิวบ่อนแล้ว
นี่อยู่อันนี้นะนั่นแหละ โอ้ยมันตึกอยู่ น้องลูก ถ้าเธอจังเอากระดูก
ทั้งพี่แห้งหมดแล้ว
เอา
แห้งหมดแล้วนะคะ น้ำข้างเถียงนานะคะเหลือแต่มุมโน้นนะคะมันลึก โอ้มุมโน้นมันลึก
นี่อยู่หน่อยปลาคอเล็กโอ้ย
เบิ่งยาพา
มาไปมัน มันลึก
มันลื่นยายพาป่ะ มันลื่นนะคะ
จะหน่อยจะสิแปดมาก ต้นนี้ยากอยู่ ต้นนี้จอดไปอยู่แล้วยังมัน นี่จอย
เออมาบันเอาไปเห็ดฟืน เดินไปดูน้ำนะคะ ในบ่อตรงนั้นนะคะ ลุงเสือสวนยาพามาตึกสะดุ้งอยู่
เลิกงานตรงนี้
เออเลิกกันแล้วเพิ่นคูดปีนี่ เลิกครับ
แล้วคือที่ไหนล่ะมันคือ ปลาเข็งปลาโคคนพอหน่อย
เลิกอันนี้เลิกอีหลี
เออเลิกเนี่ยน้ำยังท่วมหัว
น้ำยัง ท่วมหัวนะคะ เป็นตะมัดตึกสิบ่สะดุ้งนะ คืออยู่บ่
นะคะ นี่ขโมยอยู่
มีใส่หม้อยอยู่ว่าซั่น
ตอนนี้จะมาตึงแหง
เออปูนแจนั้นลุงเสือตึกแหนะ อันนี้มันคือสิ่งว่าแม่นอยู่ดอกลอยน้ำเป็นกับมุดลงไปงมบ่เนาะ
แล้วก็มาตึงนี่ละเราว่าตึงเนี่ยมันบ่มีปลาคอ มันจะปลาเข็งปลาซิว
สิหมุนไปใส่บ่นี่
ย่างออกแล้ว
ปลาน้ำลึกแม่บอก ปลาน้ำลึกมันเลยเงียบ
นี่ยาน่ะไปปลูกบ่มีฝนตกจึงขุดกล้วยมาปลูกตลอด
วางโครงการไว้ละค่ะ สิเอามากล้วยมาปลูกว่าซั่นมาเนี่ย ยามฝนพู้นแหล้ว หาต้นกล้วยมาปลูกไว้
ตายแล้วเนาะ
ปลูกกั้นไว้ มันโล่งนะ น้ำลึก แม่เจ้าใส่ส่งบ่ถืกทางเลยนะ จะเอากามนะไว้ข้างพี้
แม่นบ่
โอ้ย ยายพาใส่ส่งบ่ถืกทาง
เอ้า
เอาข้างหน้ามาไว้ข้างหลัง
แล้วมันยังเท่เพิ่นว่า
เท่หม่องใด
เท่
ใส่ส่งผิดทาง บรรยากาศลมเย็นมากนะคะ มาดูสภาพย่าพา ว่าให้เหยียดแอวแป๊บเดียวเบิ่ง หลับอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ยาย
มันก็สิหลับแล้วเนาะ มันลมพัดเย็น มันโล่ง
นอนอยู่นี่ล่ะซั่น บ่ต้องเมือเบิดมื้อ พักผ่อน มันสั่นกระเสียกไปนั่นไปนี่ พลาดไปตึกสะดุ้งหนองหนึ่งเด้อค่ะ เพิ่นจำมื้อบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยพามานา มาเบิ่งหม่องตึกสะดุ้งของเจ้าของ เบิ่งลาดลาวไว้ เงียบโลด หลับโลด จักหน่อยจักเมือ ไปสวนป้าอ่อนต่อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ